ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาแจก add on โชว์เลือดสัตว์นี่ วิลาไม่ขึ้นนี่ ไก่มีเลือดแค่สี่นี่ ไก่สี่ผึ้งสิบ หมู สิบ ต่อ แกะ แปะ แปด หมา วันนี้เราจะมาแจก add on ชนเลือดสัตว์ โอเคยัง งั้นถ้าใครอยากเล่นก็ไปโหลดเอาก็ละกันนะใต้คลิปเนี่ย อุ้ยใครอยากรู้บ้างเลือดโกเลมเท่าไหร่ ใช่ มาดูกันเลือดโกเลมเท่าไหร่ โกเลมเลือดหนึ่งร้อยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง ดาบ Netherite แปดใช่ไหม มาดูกันจะตี iron golem กี่ทีช่วยกันนับด้วยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วู้เก้าทีเองทุกคน งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในภายคลิปหน้า พรุ่งนี้ต่อซีรีส์เอาชีวิตรอดนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ